นี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่หน่วยราชการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการ ใช้แรงงานทั้งแรงงานทั่วไปและแรงงานต่างเกี่ยวกับการใช้แรงงานต่างๆก็ขอสงขลาเพื่อให้เขามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการใช้แรงงานต่างด้าวในโรงงานหรือว่าในเรือประมงแรงงานประมงนั้นมีกำหนดกฎเกณฑ์อย่างไรในเรื่องอายุหน่วยงานของท่านเพื่อให้เกิดความมั่นคงและเกิดความเข้าใจทุกๆฝ่าย มาชี้แจงทำความเข้าใจกับส่วนราชการที่จะออกไปปฏิบัติงาน ชี้แจงกับผู้ประกอบอาชีพประมงในบริเวณอ่าวไทยอยู่ในเขตจังหวัดสงขลานะครับว่าให้เขาทำตามระเบียบกฎหมายและก็คำสั่งของคสช.ในเรื่องการใช้แรงงานในเรือประมงนะครับตั้งแต่ในเรื่องอายุของแรงงาน สัญชาติของแรงงานระยะเวลาหรือเวลาการทำงานนะครับรวมทั้ง เรื่องปัญหายาเสพติดปัญหาอื่นๆด้วยอย่าให้เกิดขึ้นในระหว่างการลงไปทำงานในเรือประมงนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามนโยบายของคสช.แล้วก็เป็นภารกิจและหน้าที่ของ หน่วยราชการต่างๆ
ครั้งแรกก็ไปเรือลำนี้ครับ นั่ง กลางทะเลกลางทะเล ไหนนะ